วิวสวยมากนะคะทุกคน วิวสลวยสวยเก๋มากเลยอ่ะ
ครบทุกตัวไหม
ครบทุกคนค่ะ
เหลืออยู่
เหลือพี่ตัวนึงใช่ไหม
มีสามคนแล้วก็เหลือ
ให้พี่กางแขนงี้นะเหมือนขี้เต่ามากอะ มาโอเค
พี่ลงน้ำเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ไอ้นี่ก็ดมเลยจริงๆนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ในช่อง ijae channel วันนี้พี่จะพาไปเดินทางไกล ตัวอะไรอะนี่นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร เป้าหมาย
ที่ไหนก็ไม่รู้
นู่นพี่กะว่าจะเดินไปตรงทิวสนเอ้ยทิวอะไรนะ
คิตันคิตัน
ต้น ยูคาลิปตัส
นั่นละ คิตันคิตัน พี่น้ำนี้ลึกไหมดูเลยดูเลยสิ
ลึกลึกลึกน้ำนี้ลึกมาก
ลึกแค่ไหนพี่
มิดมิดฟันให้บีมอะ ไปเดิน นำไปหมานำไป คือถ้าเจออะไรระหว่างทางก็สำรวจกันไปแต่เป้าหมายคือจะไปนู่นแหละ ทิวสน ทิวสนอีกแกสองรอบแล้ว <laughs> ทิวต้นยูคาลิปตัสนู่นเลยกลางนานู่นน่ะ
พี่ทำไมไม่พาพวกหนูไปสถานที่ท่องเที่ยวบ้างอะเออนั่นสิพี่
เออ ร้านลงร้านเหล้า
เที่ยวบ้านร้านเรา <laughs> ไปแนวนี้แหละพวกเราออกกลางนงกลางนา
เห็นไหมใช้ขายาวมันจะได้บอกคันแน่
เออ
พี่
ฮะ
หนูมีอะไรจะบอก ทำอาหารในน้ำกันไหม
แม่บนบกมึงลังลำบากจะทำในน้ำเอาทำนานก่อนเถอะ
กัน
อันนี้คือผักบุ้งที่เขาสียัง
ไม่เนี่ย
ตากไว้รอสีพี่
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เดินจากถนนมาประมาณ แปดกิโลแล้ว
พี่มือ
ไกลทะลัก
ถึงบ้านหนูพอดีมั้ง
มันจะคันไหมเนี่ยไอ้ไอ้ผักบุ้งเนี่ย
ทันสิพี่พี่
เออ
พี่
อันไหนมันคือยูคาลิปตัสหนูดูไม่ออกหนูไม่เป็นอ่ะหนูไม่รู้จัก
เนี่ยอันอันนี้คือต้นยูคาลิปตัสนี่ไงพี่ถึง
ต้นที่เขาไปทำกระดาษเหรอพี่
เออ
ตึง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 
ที่นั่นก็จะเป็นดัมเมเยอร์เปล่า
ตึง ตึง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 แตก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 
อะไรแตกแล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ และนี่ก็คือคนที่ถือกล้องนะคะ เป็นคนที่สวยงามตามท้องถนนค่ะ
ตามท้องนามากกว่าไหม
เพราะว่า
มาเอาอาวุธไหมพี่มาอาวุธเนี้ยมา
ขอทานตามภาคถนนค่ะ นี่ครับ ไปแล้วค่ะ หัวหน้าเรา
หัวหน้าเผ่านะ โยก โอ้นี่เปล่าไอ้ที่ว่าผักไรป่ะใช่ป่ะ
ไหน
เนี่ย ที่ว่าเขากินที่กินอะ
ไม่น่าใช่พี่น่าจะคือหญ้านะพี่
แม่น ไม่น่าใช่พี่
ถ้าพักลายมันจะสีเข้มกว่านี้นะ
ผัก ใช่สีเข้มแม่หนูก็กินอยู่ทุกวัน
เรามาก็แบบไม่มีความรู้เหี้ยอะไรเลย
ผักไรคืออะไรพี่
ก็ผักอะไรคืออะไรไงคือ
ก็พักอะไรอะ
ก็
อะไรไง
พี่เชื่อไหมหนูไม่รู้จักแล้วหนูแม่แม่กำลังนั่งกินอยู่หนูก็ถามว่า
พี่ นู่นค่ะดู
อันนี้ผักอะไรอะแม่
ดูนางแฮ
เออ
แม่บอกว่าก็ผักไรไง
มนะคะ
เออ
แล้วหนูก็ถามแล้วคือผักอะไรก็ผักไรไง
อ่ะก็ถูกแล้วไง ก็ถูกแล้วไงมดมดก็พูดถูกแล้วไงว่านี่ผักอะไรอะ ก็ผักอะไรอะ
คือคำถามไงพี่
ก็ไม่มันก็คือผักอะไรก็ถูกแล้วเนี่ย
สวยมากเลยเพื่อน
เอ้านี่ไงเรามาตั้งไกลแล้วเรามาเจอควายสีแดงตัวหนึ่ง
ใช่แล้วสีน้ำเงินหนึ่งตัวแต่แต่คนนี้ไม่เกี่ยว
แล้วก็สีน้ำเงินมาทีหลัง
วิวมันสวยมากเลยพี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอีกแล้วไม่ได้เอากล้องมาไม่ได้เอามือถือมา
นู่นนกสวยมาก
น่ะไม่ได้มือพี่คืออะไร
พี่แล้วเราจะไปกันอย่างไงต่ออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควายให้ถ่ายรูป
เดี๋ยวต้องมีหนูด้วย ควายตัวที่สามมาแล้ว
ถือกล้องฮะ
พี่ไปดูว่าไปเก็บงิ้วกันไหม
โอ้เขาบอกว่านิ้ว
งิ้วอยู่ไหนไหนตรงไหนงิ้วอะ
นิ้วแห้งเหรอนู่นไงพี่
ไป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 
เขาบอกโลละแปดสิบอะตอนเนี้ย
จริงอะ
ใช่นิ้วตากแห้งนะพี่
โลแปดสิบเลยงั้นเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาก็โอ้ยเหี้ยอะไรจำก็ไม่รู้ โอ้ย
พี่หนูขอถือกล้องมาสิ ขอถือหน่อย
ไอ้พี่เจ๊ถืออาวุธไอ้พี่เจ๊ถืออาวุธไอ้พี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มาอาวุธ
เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ย
ไหน เอออะไรอะ
อะไรอะพี่
พี่พี่มันดุกดิกด้วย
มันคืออะไรอะ
เฮ้ยเอออะไรจริงอะ
เหมือนพยาธินะพี่
ฮะ
มันลากอ่ะ
เหมือนพยาธินะ
มันลากอะไรอ่ะ มันคือลากอะไรสักอย่างอ่ะ
มันดูดิหรือว่าน้ำมันไหลมันเลยดูดิ
น้ำมันจะไหลมันไหลไหม
ลองลองลองเล่นไหมลองจ้ามาดูไหมว่ามันคืออะไร มันคือราก
เออมันคือราก
มันคืออะไร
มันคือราก
ไม่แล้วน้ำมัน
แบบมันเหมือนมันเหมือนพยาธินะพี่เนาะ
รากมันคือรากอะไรอะ เหมือนพยาธิ
ได้เลย
นี่นะคะเรากำลังไปเก็บงิ้วเอ้ยไปปีนต้นงิ้วค่ะ
ไปเก็บดอกแล้ว
ผักผัก ผักบุ้งอย่างเงี้ยเอาไปฉาบน้ำมันได้ใช่ไหม
ได
ได้ถ้ามันไม่มีขี้หมาพี่
้
นี่นี่รูรูอะไรนี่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 รูรูรูปู
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
รูงูพี่
ปู
พี่ลองสะแงะไหมพี่
ปูปูปูอย่างงี้ปู
เหนื่อยแล้วพี่
ตัวใครตัวมันเด้อ มีเหี้ยอะไร
ปู ไม่มีอะไรเลยพี่
เอ้าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่
โอ้ย
พี่พี่ทำไมอะ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่พอใจอะไรก็บอกนะ
หนัก
นี่นะคะเรากำลังจะไปปีนต้นงิ้วกันนะคะ
เราไม่เป็นไรนะไม่มีหนามแล้วเราลูดให้หมดแล้ว
ใช่ลูดเลยฟรืดฟรืดฟรืด
มันคมขนาดนั้นเลยนะรูปหนามได้เลยนะ
วิข้าวสวยมากเล
ถือกล้องเองนะทำไมต้องทำเป็นเสียงสองด้วยวะ สวยมากเลยดู พูดปกติ
อุ้ยข้าวสวยมากเลยนะ
เออ
โคตรสวยเลยอะ
นี่นี่หอย
อะไร โอ้ยพี่มันมันซากหอยนะพี่
หอยใหญ่มาก
มันซากหอยนะพี่
อันนี้คือหอยนะครับ
มันคือซากหอยพี่
อันนี้หอยหนีออกจากเปลือกไปแล้ว
หอยหนี
อ๋อ
ออกจากเปลือกเปลือก
หอยหนี
หอยอีหมี
นอน นอน
อีหมอย
พูดเต็มปากเลยอ่ะ
วิวสวยมากนะคะทุกคน วิวสลวยสวยเก๋มากเลยอะ นี่นะคะเราถึงต้นงิ้วที่เราจะต้องปีนกันแล้วค่ะ
รีวิวต้นยูคาลิปตัสที่พี่บอกหน่อยนี่ไงต้นยูคาลิปตัส
นี่นะคะต้น
เออ
ยูคาลิปตัสไว้ทำกระดาษ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
เอสี่
เอ เอ ห้าได้ไหม
ได้
ได้
ต้นยูคาลิปตัสอะมันไม่ใช่แค่ไว้ทำกระดาษมันใช้ไปงานก่อสร้างก็ได้
ต่อค่ะ เป็นไม้ใช่ไหม
เอาไว้ไม้ค้ำยันเอาไป ไปทำค้ำเสานู่นนี่นั่นได้มันมีความเหนียวมาก
นี่เรามาทัศนศึกษากันใช่ไหมอะ
ใช่ต้นยูคาลิปตัส
ลิปตัส
ลิปตัส
แพ้ถูกแล้ว
เก็บดอกงิ้วกันได้
บันไดเลื่อนตัด
ไปเฮ้ยเต่า
เต่าว้ายเต่าเต่า
เต่าเต่าเต่า เต่าจริงเต่าจริง
เต่า
ไหนพี่หนูจัดให้
ไหนพี่บอกไม่เห็นเห็นเต่าไหม
เนี่ยเต่าเต่า
นี่ตาเรา
เต่า
อุ้ยพี่หน่อไปเลี้ยงนะ
บ้า
ความดูก่อนดี
เอาเอา
ยังไม่ตายนี่
เอาไปปล่อยน้ำ
เออเฮ้ยทำไมมันปิดเลยอะตุปกติมันมัน
มันเห็นเราไงพี่
ไม่ใช่คือมันหุบกระดองมันต้องมีรู
เมื่อ
ใช่
อยู่นี่
กี้เมื่อกี้เมื่อกี้มัน
อันนี้อันนี้คือมันปิดอะไอแฮมวางก่อนดิ
มันยังมีชีวิตเปล่ามี
มีเมื่อกี้เมื่อกี้มันมันยังเห็นหัวอยู่เลย
มีเมื่อกี้มันเปิดอยู่ แต่แบบแต่แบบว่าปกติอะตรงท้องมันอะ
มือมันต้องออกใช่ไหมพี่
ใช่มันมันจะมีรูมันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ปิดเป็นลิ้นอย่างนี้ไปเลยอะ
ใช่ แล้วมันจะเอาเอาเข้าแต่หัวตัวมันจะไม่เข้า
เอออันนี้คือมันปิด
พี่อย่ามือไปวิทย์
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ด้านหางด้าน
ฟ้าลองแล้วนะ
ใช่อันนี้หัว
หาง
นี่หัวมันอยู่นี่
ใช่
ไปพี่
พี่มันเป็นเต่าบกพี่ปล่อยน้ำไม่ได้
เออนั่นดิพี่
เตาโบกงี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เต่าบกปล่อยน้ำไม่ได้
เฮ้ยพี่มันอาจจะมีหลายตัวก็ได้นะ
อาจจะมีลูกมันก็ได้
เออพี่
ใช่ปล่อยไว้ที่เดิมเถอะ
อ่ะไอ้บีม
อะไรพี่ไม่เอา
ร รีวิวเต่า
หนูไม่รีวิวหนูไม่จับเต่า
เฮ้ยไปจับเลยหน้าหน้าเรา ไอ้มด ไปศึกษาจับเต่าด้านหน้านี้ถ้ามันถ้าเออถ้ามันกัดเนี่ยถ้า
มันต้องรอให้ฟ้าร้องถึงจะปล่อย
ฟ้าไม่ร้องมันไม่ปล่อยเลยนะ เต่าเนี่ยถ้ากัดปุ๊บ ถ้าฟ้าไม่ร้องมันไม่ปล่อย
ถ้าถ้าจะปล่อยจะเป็นช่อ
ไอ้
งั้นต้องมา
อาหาร
ตุ๊กตุ๊กแกถ้ากัดต้องกินขี้สามกองกินเกลือสามไหกินน้ำปลาสาม
อันนี้มันไม่จริงละไปเถอะ
ไปวางมือเฮ้ยไปปล่อยเข้าไปมันเป็นเต่าบก
เฮ้ยพี่ไม่ดูเลขกันเหรอ
ใช่
เฮ้ยดูเลขดิดูเลขข้างหลังข้างหลังท้องมันท้องมัน
ข้างหลังตำรวจแล้วล่ะ
ท้องมันท้องมัน
เออน่าสนนะดูเลขนี่นะคะดูคนดูเลขนะคะ
เลขหน้าลงเลยเนาะ
ดูฮาเต่าอ่ะ
นี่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 เห็นศูนย์ปะศูนย์ห้าปะ
แม่งเอ้ย
เหมือนสามเลย
นึกเลขอะไรออกมาแม่ก็เห็น
ศูนย์ห้าเก้าเนี่ยเลขอันเนี้ยมันเป็นศูนย์ก็เป็นเก้าได้อะอุ้ยเนี่ยเห็นจริงๆนะศูนย์ห้าเนี่ย
ไปเถอะปล่อยเถอะ
สามว่ะหกศูนย์ห้า
ไปหา
ได้แล้วหวยอะ
งิ้วดีกว่าค่ะพอดีเขาสองคนเป็นคนที่ข้างหวยเราก็ข้างนะแต่เราซื้อทีไรเราก็ไม่ถูกนะคะ
ฟิวต้นงิ้ว
นี่ค่ะต้นงิ้วเห็นไหมคะ
พี่เขาขายกันได้ดีมากเลย
คนในเมืองอาจจะไม่รู้จัก
นี่ค่ะต้นงิ้วแล้วดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
งิ้วดอกแดง
นี่ค่ะ
เก็บตากแล้วเอาไปขายได้เลยนะเนี่ย
นี่ นี่นี่อายุ
แกะแบบนี้นะคะ แกะค่ะแล้วก็เอาเกสรมันเอาไปตากนะคะ
พี่ต้องเอานี้ออกด้วยถ้าพี่ไม่เอานี้ออกมันไม่ซื้อ
อันนี้คือเป็นต้น
เฮ้ยระหว่างเราเอาที่บ้านไปเก็บนี่ขายกันแล้ว
ต้นงิ้วต้นงิ้วที่มีที่มีหนามนี่ใช่ไหมไอ้มดใครทำบาปทำชั่วเวลาตกนรกไปคือจะเป็นต้นงิ้วแบบนี้
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่พี่
พี่
ต้นงิ้วอะที่เขาบอกกันลือเขาว่าเขาบอกว่า
เขาบอกกันลือเขาว่า
เขาเขาบอกว่าใครทำผิดต่อผัวหรือต่อเมียจะถูกปีนต้นงิ้ว
ก็ตกนรกเนี่ยต้องไปเป็นต้นงิ้วอย่างนี้ แล้วเราจะเก็บดอกงิ้ว แล้วก็ไปปอกเอาไส้ข้างในมันแล้วตากแดดตากแดดให้แห้ง
โอ้ดูพี่เสียหมดของอ่ะ
แล้วเอาไปขาย
ใช่โลละแปดสิบตอนนี้
แล้วที่เขาไปขายเสร็จแล้วเขาไปทำไอ้น้ำเงี้ยวได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่มั้งแล้ว ตอนนี้ไอ้บีมก็ได้ทำการลอกคราบออกชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ
พี่จะต้องลงทุนมากแค่ไหนอะ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันประเมินค่าไม่ได้มีคุณงามความดีมากสุดยอดเลย
โอ้โหปีต้นงิ้วโชว์เลยแบบนี้
อยู่เฉยมดอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวต่อไปพี่จะทำการรีวิวตูดหิวนะครับ
โอเค
หิวกางเกงอ่ะ เก็บดอกงิ้ว
มา
ในในเมืองอาจจะไม่เห็นแล้วเนาะไม่เห็นน้อยเนาะต้นงิ้วอะ
อานงให้เราเก็บไปได้ถ้าเราเก็บดีๆอ่ะ
มันเก็บได้อย่างไรมันก็ต้องไปตากแห้ง
อ่ะทำการเก็บไป
One hour later.
อ่ะ ได้ดอกงิ้ว คนละสองหอบ
ไม่หอบเดียวพี่ หอบเดียวหนูแบะหนูใส่ไปแล้ว
อ๋อรวมไปเลยเหรอแล้วอ่ะแล้วทำยังไงใครจะเป็นคนแบก
เราพัดกันแล้วอะ
แฮม
ต้องพัดกันแล้วแหละมันหนักมากเลยนะ
เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวฉันแบกไปก่อน
ไปทางไหนแล้วไม่ไปทางนู้นเหรอไม่ไปทางไหนอะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดตรงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วมันก็จะออกถนนได้
ถนนใช่
ก็คือกลับได้ ถ้าไปทางนี้ก็
อ้อม
ไปอีกไปแล้วไปอีก
ไปดูมะเดินเล่น
ดูดูด้วยนะ
แหม มีมีไหนหาหลังมาที่มีภาระอยู่ยังจะไปเดินเล่นอีก
คนเนาะ
ไปวันนี้คือได้แล้วจุดประสงค์อย่างแรกคือพามาดูต้น
นิ้ว
งิ้วบ้า
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัส แล้วก็อันที่สองก็มาเก็บได้เก็บดอกงิ้ว
ได้ปีต้นงิ้วแล้วพี่
เออได้ปีนต้นงิ้วอันนี้คือต้นงิ้วต้นงิ้วจริงๆเลยต้นงิ้วที่มีหนาม
อนาคต
ไอ้บีมปีนมาแล้ว
อือ
ฮะพี่
พี่
ไอ้มดไอ้มดก็ปีนมาแล้วไอ้แฮมก็ปีนมาแล้ว
มด ยัง
เดินไปต่ออีกหน่อยแล้วก็ค่อยกลับเพราะว่าตอนนี้เรามีภาระเพิ่มมาเหมือนมีเหมือนมีคนเพิ่มมาอีกคนนึงอะน้ำหนักของอันเนี้ย หนักวะ
ไปสิ
ไอ้มดถ้ากลับบ้านไปก็หาอะไรให้ตูดกินด้วยนะตูดแม่งโคตรหิวเลย เดินนำหน้าไปเลยไปดูดูตูดเดี๋ยวมันหิวหิวมากไปหิวหิวไปแล้วนำไปแล้วไปแอมไป หาอะไรให้มันกินหน่อยอย่าให้มันอด นี่นี่ฝูงนกอะไรนกนก เฮ้ยไอ้ใช่นกปากหาง ไอ้ไอ้ข้างซ้ายนี่เป็นผักบุ้งนะผักบุ้งอันนี้เป็นข้าวข้างขวา วิวสวยมากข้างตรงเป็นควายสามตัว แต่วิวสวยมาก แล้วปัจจุบันนะพวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ยพยายามเช็คดูดีหน่อยพวกพวกพวกสารเคมียาอะไรมันเยอะ ตอนนี้ก็ ภาระที่สองเริ่มแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เป็นเป็นผัดสอง ผัดสองไอ้ตูดเลี้ยงดีป่ะหิวป่ะตูดไม่หิวนะ
มันก็กินอยู่ทุกคืน
เออไม่หิวไม่หิวไอ้ตัวนู้นตูด
ตูดหนู มันก็กินอยู่ทุก
ตูด กินจุเกิน
มาผัดสาม
ไปแฮม มา เฮ้ยมีมีคนมาวะ
พี่สอบ
นู่น
ชีวิต
ไปไหม
พี่สอบไอ้เสียง
เฮ้ย ทุกคนลุย
เจอเราเราเราเจอคนป่าแล้ว <laughs> เฮ้ยวันนั้นไม่มีไอ้บีมอะวันนี้ก็ไม่ต้องมีไอ้บีมเอง
เอาไม่ได้ สาวนี่รอ
อ่ะโอเค วันนี้ได้อะไรมั่ง
ได้งิ้
ได้งิ้ว
วแล้วก็ไปได้ไปศึกษาต้นยูคาลิปตัสมา
ยูคาลิปตัส
ใช่เลย
ใช่
วันนี้พี่พาไปเดินทางไกลจุดประสงค์ก็คือจะพาไปดูต้นยูคาลิปตัส
เลย ใช
ใช่
ที่หาดูอาจจะยากน่าจะยากสำหรับคนในเมือง
่
ใช
แต่
่
แล้วก็เดินไปจนถึงแล้วก็จะเจอเจออะไรนะ
งิ้ว
งิ้ว
ไม่เจอรูปูเจอรูปูแต่ไม่มีปูแล้วก็เจอเต่า
ไม่ใช่
ตัวบักเอกเลย
แล้วก็ได้แล้วก็ได้เลขหกห้าศูนย์
สาม
สามตัวไปซื้อกันตรงๆเลย
ใช
ถ้าเกิด่ถูกมาแบ่งพวกเราด้วย
ไม่เอาอะเอาไว้ใช้
ฮะ
แสดงว่าไม่ถูกนี่ถูกบ้าง
หนี้
<laughs> แล้วก็เดินออกไปก็ไปเจอต้นงิ้วแล้วไปเก็บต้นงิ้ว
ใช่
ใช
เอ้ยไม่เก็บเก็บต้นงิ้วอะไปเก็บดอกงิ้วเออโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
่ เด็บดอกงิ้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ไอเจ
ijae Channel
Channel
ต่อไปมีภาระไป
ใครก็ได้มาสืบต่อหน่อย
นี่